อยากดีพอให้เธอได้มั่นใจ แต่ที่พอมีก็แค่ทั่วไป ความจริงที่เธอยิ่งลังเลยิ่งไม่เทกันหมดหัวใจ กลัวใจว่าเธอจะเจอใครที่รักเธอเหมือนกัน ฉันก็เลยจะขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะได้บอกอยากจะขอเวลา มันคงไม่นานเกินไป เธอเป็นคนดีที่ใครก็ต้องการ ปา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 เย่เย่ เธอเป็นคนเดียวที่ใครก็เฝ้าฝัน ปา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 เย่เย่ ยังไงก็อยากจะยืนยันให้เราเธอได้ หัวใจ คำที่เราที่คิดไว้อยากให้เราคู่กัน ฉันก็เลยจะขอให้เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะบอกอยากจะขอเวลา ให้ เธอ ก็แค่อยากให้เรารักกัน ฉันต้องทำไม่ได้ ก็คงอีกสักวัน แค่อยากเธอไม่มี ยังไงก็รอกันหน่อย อ้าวอ้าว โอ้ เสียงหายไปแล้ว ยังไงก็อยากจะยืนยันอยากให้เราคู่กัน ฉันก็เลยจะขอให้ เธอ เธออย่าเพิ่งไปบอกรักใคร รอฉันได้หรือไม่ วันที่ฉันจะได้บอกอยากจะขอเวลา ให้ เธอ ก็แค่อยากให้เรา แต่ฉันต้องทำไม่ได้ก็คงมีสักวัน แต่ยังเธอไม่มีใครยังไงก็รอกันหน่อย มีสักวัน แต่ยังเธอไม่มีใคร ยังไงก็รอกันหน่อย กินแล้วกินน้ำเลย
โอ้โหพี่แจ๊ค
รู้จังหวะแล้วรู้จังหวะ
<laughs> นะ ดีมาก
เอาเงียบพอบทจะเงียบก็เงียบเลยเฮ้ย ตอนนี้เราณจุดนี้ เราดำเนินคอนเสิร์ตมาจนถึง เพลงสุดท้ายแล้วณจุดนี้อย่าเครียดครับอย่าซีเรียสเป็นแค่มินิคอนเสิร์ตอย่าซีเรียสครับ
เอ้ยมึงมีขำมาผมชอบ
ไม่ขำเลย
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเพลงสุดท้ายแล้วหายไปไหนหนึ่งหนอ อีกหนอหนึ่งอยู่ไหนเนี่ย
มาแล้วครับสวัสดีครับ
ว้าว
มา
อุ้ยเยอะไปหมดเลยอ่ะดูดิ
ไม่ใช่ครับตะกี้นี้วันนี้มีแฟนคลับให้หมวกมาตะกี้นี้
เอา
ก็เลยอยากจะใส่ตอนนี้เลยจะได้เห็นว่านี่ให้มาแล้วก็ใส่แล้วครับผม
จริงเหรอผมว่าผมไม่ค่อยถนัดใส่ถนัดถอดมากกว่า
ก็เชิญถอดได้ตามสบาย
แรง
ผมไม่ก็ถนัดถอดเท่าไหร่
แรง
มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้
ไม่ใช่พวกชอบโชว์
ไม่แล้วเดี๋ยววันนี้นะไม่ได้นัดกันมาใส่เสื้อกล้ามสีดำเหมือนกันสองคน
เออใช่แล้วแบบความจริงเนี่ยผมกะถอดแล้วเห็นพี่แจ๊คถอดก่อนก็เลยแบบ
อย่ามาอย่ามา
คุยเล่นคือเดี๋ยวนะแฟนคลับผมเนี่ยจะมีอยู่สองทีม
อ่ะ
ทีมหนึ่งบอกถอดเลยถอดเลย
อ่ะ
ทีมบอกไม่ต้องถอดลูกเราขายความสามารถเลย
โอ้
คือแบบจะโต้กันอยู่เสมอมาพอเล่นมุกจะถอดปุ๊บอีกฝั่งโอ้ยไม่ต้องหรอกมาอีกฝั่งถอดสิ ถอดสักที
นี่
อยู่แถวนี้แหละแถวนี้แหละ
อันนี้นะถอดปุ๊บกลับบ้านไปเลยไป กลับบ้านไปเลยไป
จะดีเหรอ
เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราให้เรามีอะไรมากกว่านี้เราจะถอดโชว์แล้วกันนะครับแต่ยังไม่มี
เพลงสุดท้ายเนี่ย
เพลงในตำนาน
เรากลับมา เรากลับมาแบบแดนอีกรอบหนึ่ง เป็นสิ่งที่พี่แจ๊คถนัดใช่ไหม
ไม่ใช่ อย่ามาโยนให้เรา
เห็นหัวเราะนะ
เรายืนนิ่งๆกันดีแล้ว
เพลงนี้เนี่ยคือ วันนี้เนี่ยพวกเราสามคนเนี่ยสนุกสุดๆซ่ากันสุดๆแต่มันก็มีอารมณ์แบบเอ๊ะ
ครับ
เอ๊ะยังไง
เอ๊ะ
เอ๊ะ
จะทำดีหรือเปล่า
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเราจะซ่าขนาดนั้นดีไหม เราก็เลยปิดด้วยเพลงนี้ครับผมไปฟังกันเลยดีกว่า
ใครที่ยังแข็งแรงนะครับลุกขึ้นมาครับลุกขึ้นมา
ใครที่ยังแข็งแรงหมายความว่าไงคือผมนั่งแล้วนะ
ลุกขึ้นมาแดนซ์เลย
ลุกขึ้นมา
ผมนั่งแล้ว
อ้าว